สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดี ดอนยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับวันนี้3 ธันวาคม 2566 แจ้งข่าวครับ4กลุ่มเตรียมรับเงิน8 ธันวาคม 2566 นี้ครับ กลุ่มที่1ครับผู้ติดเชื้อเอดส์นะครับที่ยื่นเรื่องขอรับการช่วยเหลือไว้กับเทศบาลอบต.นะครับ ทั่วประเทศนะครับ จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์500 บาทเดือนนี้รับวันที่8 ธันวาคมนะครับบางรายอบต.นัดรับเป็นเงินสดนะครับที่ไม่ได้ยื่นเลขที่บัญชีเอาไว้ ส่วนใหญ่ก็จะโอนครับ เงินนี้สามารถจ่ายได้ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่10ของทุกเดือนแต่เดือนนี้ จ่ายวันที่8นะครับส่วนใหญ่ เงินที่2ครับคุณแม่ที่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเอาไว้นะครับ เดือนนี้รับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด600 บาท8 ธันวาคม 256โอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ผู้พิการครับรับเบี้ยคนพิการ 1,000 บาทครับผู้พิการอายุต่ำกว่า18 ปีนะครับ ผู้พิการอายุ18 ปีขึ้นไปรับ800 บาทเดือนนี้ โอนเข้าบัญชีธนาคาร8 ธันวาคม 256นะครับ แล้วก็กลุ่มที่4ผู้สูงอายุรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับยังรับตามขั้นบันได ของกลุ่มอายุในอัตราเดิมครับ600 700 800และ 1,000 นะครับตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุนะครับ เดือนนี้รับวันที่8 ธันวาคม 256นะครับ เดือนนี้รับไวกว่าทุกเดือนนะครับเนื่องจากวันที่10ของเดือนเป็นวันหยุดราชการเขามีการเลื่อนเข้ามาจ่ายวันทำการก่อนวันที่10สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ